สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็ Happy Birthday ชาวราศีมีนทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้มีความสุขความเจริญและก็สมหวังดังใจหมายนะครับสมหวังดังใจเพาะบองเนี่ยทุกอย่างเลยสมหวังทุกสิ่งอย่างเลยนะครับขอให้มีความสุขนะกันนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมีนกันดีกว่านะครับว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า The Empress เข้ามาขอทำนายความรักของชาวราศีมีนเนี่ยท่านเลยว่าตอนนี้เหมือนกับคุณกลับมาเชื่อมั่นในความรักแล้ว หมายความว่าชาวราศีมีนเนี่ยท่านเนี่ยผมขอตอบว่าไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือคนที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าเริ่มกลับมาเป็นเหมือนกับแม่ของลูกอะหมายความว่าอาจจะเหมือนกับกลับมาอบอุ่นใจอะหมายความว่ากลับมาอยู่ที่ของเรากลับมาสบายใจกลับมาอยู่นิ่งๆสวยๆของเราแล้วเนี่ยอาจจะถูกทำร้ายมาเห็นไหมครับโลกที่มันแตกสลายไปเนี่ยหรือว่าผ่านการสู้รบผ่านการปัญหาความรักมาเนี่ยขอตอบว่าตอนนี้ชาวราศีมีนเนี่ยท่านเนี่ยนิ่งเริ่มนิ่งมากขึ้นเริ่มอยู่ได้มากขึ้นเริ่มเข้าใจความรักมากขึ้นเริ่มเหมือนกับอดทนมากขึ้นแล้วเหมือนกับปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาปล่อยให้เหมือนกับ เป็นไปตามความเชื่อความรักที่เราให้ไปแล้วอะเพราะฉะนั้นไพ่ Empress หมายความว่าชาวราศีมีนท่านเนี่ยคุณคงเหมือนกับคนที่รักใครแล้วเนี่ยมักจะเหมือนกับยอมทุกอย่างยอมให้เขามีความสุขยอมให้เขาทำร้ายก็มียอมปล่อยเขาไปและเชื่อมั่นว่าเรารักเขาแล้วนะเราทำดีที่สุดแล้วนะเราให้ใจเขาไปด้วยความจริงใจแล้วนะเราพยายามเต็มที่แล้วนะนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้ว่าไพ่แห่งความสงบ Empress หมายความว่าไพ่แห่งความสงบไพ่แห่งความเป็นแม่ นะครับแม่รักลูกเลยใครหลายคนอาจจะรักเขาเหมือนกับแม่รักลูกนะครับพ่อรักลูกเลยรักเขามากกว่ารักตัวเองด้วยซ้ำรักห่วงใยดูแลเขาอะให้ไปจนเหมือนกับเรากลับมาอยู่ที่แบบให้ไปจนสงบแล้วอะ เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้ว่าเดือนมีนาคมเนี่ยชาวราศีมีนเริ่มกลับมาสงบเริ่มกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นหลายคนอาจจะตัดสินใจที่จะนิ่งเฉยตัดสินใจที่จะเหมือนกับอยู่เฉยๆแล้วนะครับอยู่เฉยๆแล้วถ้าเกิดเขาจะรักเนี่ยอยู่เฉยๆเขาก็จะรักอะเพราะฉะนั้น Empress หมายความว่าคนรักของชาวราศีมีนที่เขาทำร้ายคุณไปเนี่ยเขากลับมองว่าคุณนั่นแหละคือแม่ของลูกเขานะพ่อของลูกเขานะหรือคนที่เป็นครอบครัวกับเขานะนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้สำหรับชาวราศีมีนว่าดวงชะตาความรักของคุณในช่วงของมีนาคมเนี่ยเริ่มมีคนที่เข้ามาเหมือนกับ คนรักที่มีปัญหาไปหรือว่าคนโสดเนี่ยก็เริ่มมีคนที่เข้ามาหมายความว่าเข้ามาอบอุ่นเข้ามาดูแลเข้ามาเห็นคุณค่าว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่ช่วยเหลือดูแลเขามาตลอดนะหรือเป็นคนที่มีความจริงใจมีความเป็นเหมือนกับถ้าเกิดคบคุณแล้วเนี่ยเหมือนกับสบายใจนั่นเอง นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับไพ่ขึ้นมาว่า Queen of Pentacles หรือว่าราชินีถือเหรียญนะครับขอทำนายความรักของชาวราศีมีนหลายท่านเลยว่าเดือนมีนาคมเนี่ย Queen ถือเหรียญเข้ามาด้วย หมายความว่าอะไรหมายความว่าการกลับมามีคุณค่าในตัวคุณเองอะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนสำหรับคนโสดหรือคนที่มีปัญหาความรักนะครับหมายความว่าอะไรการที่ออกมานิ่งเฉยเนี่ยไม่ใช่ว่านิ่งเพราะไม่รักนะคุณก็ยังคงรักเขาอยู่คุณก็ยังคงห่วงใยเขาอยู่แหละแต่หมายความว่าเราเป็นตัวจริงอะนะครับเราเป็นตัวจริงถ้าเกิดเราเป็นตัวจริงเนี่ยเขาจะต้องมองว่าเราไม่ใช่ตัวเลือกอะ หมายความว่าอยู่เราใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเคยเป็นตัวจริงมาก่อนแล้วเขาเคยทำร้ายคุณไปเหมือนกับคุณเป็นตัวเลือกเนี่ยขอตอบว่าสุดท้ายแล้วเขาจะรู้ว่าชาวราศีมีนเนี่ยคือตัวจริงของเขาชาวราศีมีนเนี่ยคือคนที่รักเขามากที่สุด เพราะฉะนั้นควีนถือเหรียญหมายความว่าพอกลับมาอยู่กับนิ่งๆกับเรามันกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วกลับมาอยู่แบบสงบแล้วควีนถือเหรียญหมายความว่าเริ่มกลับมามีความมั่นคงเรื่องของความรักกลับมาเห็นความรักที่มีคุณค่าของตัวเองอีกครั้งหนึ่งกลับมาเห็นค่าของหัวใจของเราอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นควีนถือเหรียญหมายความว่าชาวราศีมีนเนี่ยท่านเนี่ยเวลาคุณรักใครคุณอาจจะเป็นคนที่สายเปย์เลย สายดูแลสาย take care เลยหรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับให้ใจใครไปก็ให้เต็มร้อยเลยอะไม่เคยเหลือเผื่อใจเลย เพราะฉะนั้นเกิดเขาทำร้ายคุณไปเนี่ยผมขอตอบเลยว่าคนรักของชาวราศีมีนเนี่ย เขายังหันมามองคุณว่าเป็นควีนถือเหรียญกับ Empress นะ ยังมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนดีคนหนึ่งเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด หมายความว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะยังไงเขาก็กลับมาเห็นคุณค่าประมาณนั้นเพราะฉะนั้น Queen of Pentacles หรือราชินีถือเหรียญขอตอบแบบนี้นะครับคุณเริ่มกลับมามีความมั่นคงและเสียคนรักไปหรือมีปัญหาเรื่องความรักก็ตอบว่าพอเราอยู่นิ่งๆของเราเนี่ยกลับมามีเงินมีทองด้วยซ้ำกลับมามีคุณค่าด้วยซ้ำกลับมามีความสุขกลับมามีเสน่ห์กลับมามีคุณค่าเรื่องของการที่เห็นคุณค่าตัวเองรักตัวเองนะครับเห็นคุณค่าเรื่องของความรักที่ให้เขาไปอ่ะให้ไปจนเหมือนกับไม่เหลืออะไรแล้วให้ไปจนไม่เหลือไม่เหลือค่าแล้วอะหมายความว่าถ้าเกิดเขาไม่เห็นค่าเราวันนี้หมายความว่าเราก็ให้เขาไปแล้วอะด้วยหัวใจด้วยทั้งทั้งจิตทั้งใจทั้งมวลน่ะนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่สองใบนี้ขอทำนายเลยว่าสำหรับคนโสดหรือคนที่มีปัญหาความรักคนรักคุณเขารู้นะครับว่าคุณเนี่ย ยังรักยังแคร์เขาอยู่ดีอะยังห่วงใยเขาอยู่ดีเลยยังคงเหมือนกับมีความรักที่มั่นคงให้กับเขายังคงเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยจะกลับมาหาคุณน่ะโดยที่คุณไม่ต้องไปตามตามเขาด้วยซ้ำโดยที่คุณไม่ต้องไปหาเรื่องด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นไพ่ Empress หมายความว่าแม่ก็คือแม่รักก็คือรักอะรักแท้ก็คือรักแท้ความรักที่จริงใจก็คือความจริงใจอะ เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกชาวราศีมีนว่าเหมือนกับคุณให้ใครไปแล้วให้ความจริงใจให้ความรักที่บริสุทธิ์ใครไปแล้วเนี่ย นะครับคุณก็คิดว่าเขาต้องเห็นคุณค่าเขาต้องกลับมาด้วยตัวของเขาเองถ้าเขาคือรักแท้ของเรา แต่ใครหลายคนมีไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือไม้เท้าหรือพระราชาถือไม้เท้า King of Wands คนรักของชาวราศีมีนเนี่ยท่านเขาอาจจะทำอะไรไปด้วยเหมือนกับทำร้ายคุณเห็นไหมครับพลั้งมือด้วยเปลวไฟอ่ะแต่คนที่เขาทำร้ายคุณทำไมเขาถึงกลับมาล่ะทำไมเขาถึงมองว่าคุณมีค่าล่ะ เพราะเห็นไหมครับทำไมเขาถึงมองว่าเราเป็นแม่เป็นคนรักที่ห่วงใยเขาหรือเป็นครอบครัวเขาใครหลายคนจะแต่งงานอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวมีลูกกันก็มีหรือวางแผนจะแต่งงานกันก็มีหรืออาจจะอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาก็มีหรือคบกันเป็นแฟนอะแล้วเรารักเขาเหมือนกับยอมเขาทุกอย่างอะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าทำไมเขาถึงกลับมาแบบนั้น King of Wands เห็นไหมครับผู้ชายคนหนึ่งถือไม้เท้าไว้ในมือและมือของเขาเนี่ย ถูกเผาด้วยไฟอ่ะเพราะฉะนั้นยิ่งเขาทำร้ายคุณเท่าไหร่เนี่ยขอตอบแบบนี้นะยิ่งเขาทำร้ายชาวราศีมีนเท่าไหร่ยิ่งทำร้ายคนที่รักเขามากที่สุดเท่าไหร่หรือดีเขามากที่สุดเท่าไหร่เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยแหละก็ยิ่งเจ็บก็ยิ่งเสียใจก็ยิ่งต้องเหมือนกับร้อนรนเท่านั้น เพราะที่ขอตอบเลยว่า King of Wands หมายความว่าเขารู้นะครับว่าชาวราศีมีนเนี่ยเป็นความมั่นคงของเขาเป็นความรักของเขาเป็นคนดีกับเขาอะเขาเลยคิดว่าจะทำร้ายคุณด้วยอารมณ์ทำร้ายคุณแบบไหนก็ได้ทำอย่างที่เขาต้องการก็ได้อาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์อาจจะอาจจะคิดถึงตัวเองมากเกินไปอาจจะใช้ความคิดของตัวเองเป็นหลัก แต่เห็นไหมครับพอเขาทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาทำให้คุณเจ็บเท่าไหร่ขอตอบแบบนี้นะเขาก็ยิ่งเจ็บเท่านั้นน่ะ หมายความว่าเมื่อเขาไม่มีคุณแล้วเนี่ย เห็นไหมครับเขาโดนเปลวไฟเผาเขาอยู่ในความเจ็บปวดพอเขาเจ็บปวดพอเขาเสียใจหรือว่าขอทำนายแบบนี้คนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นน่ะจะกลับมารู้สึกผิดจะกลับมามีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยก็มีแค่คุณเท่านั้นแหละที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ก็มีแค่คุณเท่านั้นแหละที่คอยดูแลตอนที่เขาหกล้มตอนที่เขาร้องไห้ตอนที่เขาเจ็บปวดอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ King of Wands ขอทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักของชาวราศีมีนหลายท่านเนี่ยอาจจะทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิด นะครับการนอกใจการทำร้ายร่างกายการทำร้ายคำพูดจิตใจเห็นเราไม่มีความหมายอะไรอ่ะคิดว่าทำอะไรกับเราก็ได้ก็มีแต่สุดท้ายเห็นไหมครับเขาจะกลับมาต้องการคุณกลับมาถือไม้เท้าอ่ะ นะครับตอนที่เขาหกล้มตอนที่เขาเจ็บตอนที่เขาเสียใจเนี่ยก็มีแต่คุณนั่นแหละที่ทนกับอารมณ์เขาได้มีแต่คุณเท่านั้นแหละที่รักเขาขนาดนี้ เพราะฉะนั้นหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ขอตอบเลยครับ Queen ถือเหรียญ Empress King of Wands ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมว่า คุณเนี่ยขอให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในความรักเอาไว้เพราะคนที่เขารักคุณจริงเนี่ยเขาจะกลับมา ขอทำนายเดือนมีนาคมว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปในวันนั้นเนี่ยจะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมารักคุณตอนที่คุณเหมือนกับโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินและอยู่นิ่งๆของเราแล้วอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองเข้มแข็งด้วยตัวของเราเองแล้วนะครับอยู่ด้วยความรักของเราแล้วเชื่อมั่นในความรักแล้วขอให้คุณเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งดีๆที่คุณให้เขาไปก็พอแล้ว นะครับเดี๋ยวมันจะกลับมาเองเดี๋ยวความรักดีๆจะเข้ามาเอง เพราะฉะนั้นคนโสดหรือคนที่มีปัญหาเรื่องความรักขอตอบแบบนี้ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะครับการเงินควีนถือเหรียญน่ะกลับมามั่นคงมากขึ้นกลับมาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากขึ้นกลับมาโฟกัสครอบครัวมากขึ้นใครเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเป็นผู้หญิงโสดเนี่ยก็เริ่มกลับมามีความรู้สึกที่เหมือนกับแต่งตัวดูแลตัวเองรักตัวเองมากขึ้นจากคนที่เคยรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองเนี่ยหันกลับมารักตัวเองแล้วเลยทำให้มีคนเข้ามาจีบเข้ามาเห็นคุณค่าเข้ามาเห็นคุณค่าคุณเข้ามาเห็นว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์ นะครับเหมาะจะเป็นคนรักคู่รักมากแค่ไหนก็ขอทำนายเลยว่าไพ่ขึ้นมาครับ Eight of Wands ขอทำนายความรักของชาวราศีมีนในมีนาคมว่าใครที่มีปัญหาคนรักเลิกรากันไปเกินหกเดือนถึงแปดเดือนนะขอตอบว่าคุณจะหลุดพ้นและพบเจอความรักที่มีคุณค่าคือการรักตัวเองก่อนเลยการกลับมาเข้มแข็งกลับมามีความสุขกลับมาเจอคนที่เข้ามาเหมือนกับแปะไม้เท้าอะผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังตามหาคุณกำลังอยากจะอ่านหนังสืออะ อาจจะสร้างเรื่องราวคุณใหม่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักกันไปเกินแปดเดือนแล้วเนี่ย จะเจอพบเจอความรักที่หลุดพ้นคุณจะพบเจอสิ่งดีๆเข้ามาการงานการเงินและก็ความรักที่เหมือนกับเขาเข้ามารักคุณเหมือนกับอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะดูแลลูกคุณอยากจะรักคุณหรืออยากจะมีลูกกับคุณหรืออยากจะแบบแต่งงานเป็นสามีภรรยาอยู่เคียงคู่กันนะครับมันรักษาคุณเอาไว้เห็นคุณเป็นตัวจริงไม่ทำร้ายคุณนะ แต่ถ้าเกิดใครที่เลิกราคนรักไม่เกินแปดเดือนนะหกเดือนไม่เกินแปดเดือนไม่เกินหกเดือนหรือแปดเดือนเนี่ยขอตอบว่า King of Wands กับแปดไม้เท้า คนที่เขาทำร้ายคุณไปในวันนั้นเนี่ยเขากลับมารู้สึกเจ็บรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำให้กับคุณนะเพราะคุณดีกับเขาขนาดนี้ทนกับเขาขนาดนี้ก็เลยกลับมาสร้างเรื่องราวใหม่ก็เลยกลับมาอ่านหนังสือเล่มเก่าก็เลยอ่านกลับมาแก้ไขเรื่องราวที่เขาทำผิดพลาดไปกับชาวราศีมีนนั่นเอง และทำไมเขาถึงกลับมาครับมีคำตอบ ไพ่ใบนี้ครับนี่ไพ่ของชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนะครับขึ้นมาว่า The Lover ขอทำนายว่าทูตสวรรค์ครับทูตสวรรค์หรือความรักที่มันสื่อใจความรักแท้ที่เราส่งไปให้เขานั่นแหละ เพราะฉะนั้น The Lover หมายความว่าคุณสองคนยังเหมือนกับ Empress Queen ถือเหรียญแปดไม้เท้าอ่ะคุณสองคนยังมีใจให้แก่กันคุณสองคนยังเหมือนกับยังสื่อใจกันได้อยู่ว่าเรายังรักกันจริงๆเรายังเป็นคู่รักกันอยู่เรายังเป็นรักแท้ของกันอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นขอตอบและเกิดใครเลิกราคนรักไม่เกินหกเดือนหรือแปดเดือนเนี่ยเขากลับมาเพราะเขารู้แล้วว่าเนี่ยคือรักแท้ของเขาอะ พอเขาหลับตาเห็นไหมครับผู้ชายคนนึงนั่งสมาธินั่งหลับตาเนี่ยกลับเห็นว่าเป็นภาพของคุณอะหมายความว่าเขาอาจจะคิดถึงคุณนึกถึงได้ว่าคุณเนี่ยคือรักแท้ของเขาหรือคุณอาจจะมอบรักแท้กับเขาไปว่าเขากลัวที่จะเสียรักแท้ไปอะหรือทูตสวรรค์อาจจะบอกเขาว่า นี่คือรักแท้นะการกลับมาของรักแท้นะการกลับมาแก้ไขนะคุณกำลังทำร้าย ชาวราศีมีนรักแท้ของคุณนะครับทำร้ายคนดีๆทำร้ายคนที่รักคุณมากขนาดนี้ไปนะคุณจะยอมเสียรักแท้ไปใช่ไหมซึ่งเขาไม่ยอมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยอมเสียรักแท้ไปเลิกรากันไปเกินรักไปเกินหกเดือนถึงแปดเดือนเกินนะขอตอบว่าหลุดพ้น เจอคนเข้ามาจีบเป็นรักแท้ พบเจอรักแท้ที่เหมือนกับทูตสวรรค์นำสิ่งดีๆมาให้การ move on ที่พบเจอรักแท้การ move on ที่เหมือนกับกลับมาเห็นคุณค่ามีคนเข้ามารักคุณเหมือนที่ผมดูให้ว่าใครถูกทิ้งมาเนี่ยจะเห็นคนที่เหมือนกับเก็บมารักเก็บมาดูแลเก็บคุณมาเป็นคู่รักเก็บคุณมาดูแลใส่ใจอ่ะซึ่งขอตอบแบบนี้เลยว่าจะเจอความรักที่ดีกว่าเดิมใครที่เลิกราคนรักไปเกินหกเดือนถึงแปดเดือนหรือตัดสินใจจะพอแล้วเนี่ย ขอตอบว่าจะเจอความรักที่ดีกว่าเดิมจะเจอความรักที่เหมือนกับไม่ต้องกลับไปเจ็บไม่ต้องกลับไปเสียใจอีก เพราะใครหลายคนมีไพ่เก้าดาบเข้ามาครับ ยังคงเจ็บมาถึงทุกวันนี้นอนก็มีแต่น้ำตาไพ่เก้าดาบหมายความว่าผู้ชายคนหนึ่งถูกดาบปักข้างหลังเต็มไปหมดเลยอ่ะเห็นไหมครับแล้วเขาลุกขึ้นยืนไม่ไหวอ่ะ ก็เหมือนกับชาวราศีมีนตอนนี้แหละใครหลายคนอาจจะยังคิดถึงเขาทั้งน้ำตาหลับตาก็มีแต่ภาพเขาอะยังคงห่วงใยยังคงรักเขายังคงอยากติดต่อเขาไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากติดต่อเขาไป จะจะส่งข้อความไปหาเขาอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้นะว่าเรายังคงฝันถึงเธอนะเรายังคงคิดถึงเธอนะเรายังคงเจ็บเพราะเธอนะยังคงรักเธอแล้วก็คิดถึงเธอรอการกลับมารักกลับมาเป็นคู่รักกลับมาเป็นรักแท้ของกันและกันนะนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่เก้าดาบคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจที่เขาทิ้งคุณไปที่เขาทำร้ายคุณไปแต่เห็นไหมครับไพ่เก้าดาบวันนี้ที่คุณเจ็บวันนี้ที่คุณเสียใจเนี่ย ผมขอตอบเลยว่าคุณร้องไห้ให้พอคุณเสียใจให้พอเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกปล่อยวางเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเหมือนกับหยุดร้องไห้เมื่อไหร่หรือร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาเมื่อไหร่ ไพ่ใบนี้บอกว่าเขาจะกลับมาตอนที่คุณหายเจ็บเขาจะกลับมาตอนที่คุณเสียใจไปแล้วร้องไห้ไปแล้วอะหรือตอนที่คุณเริ่มอยู่ได้แล้ว นะครับนั่นเองเพราะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราให้รักแท้เขาไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้ขอตอบชาวราศีมีนเลยว่าให้คุณเข้าใจแบบนี้เลยว่าเราให้รักแท้เขาไปแล้วเราให้หัวใจเขาไปแล้วนะเราให้ทั้งชีวิตทั้งร่างกายทุกอย่างให้เขาไปแล้วนะ อยู่ที่เขาแล้วแหละว่าถ้าเขารักเราจริงถ้าเขาคือรักแท้ของเราเนี่ยยังไงก็กลับมาแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยแหละ ยังจะรักและให้อภัยเขาอยู่หรือเปล่า เพราะไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าสิบถ้วยครับ ขอทำนายแบบนี้เลยว่า ten of cup หรือสิบถ้วยคือไพ่ของการเป็นครอบครัวกันคุณอาจจะเคยแต่งงานหรือเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันหรือเคยร่วมดื่มฉลองหรือเคยกินข้าวด้วยกันอย่างต่ำนะ เห็นไหมครับสิบถ้วยขอตอบมันยังเป็นความรักความเข้าใจความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่เคยมีความสุขใจให้แก่กันอยู่ เพราะนี่ขอตอบแบบนี้ชาวราศีมีนท่านเลยว่าความรักของคุณที่คุณรอคอยเขาที่คุณยังรักเขาอยู่หรือคิดถึงเขาอยู่เนี่ยหรือเจ็บเพราะเขาอยู่เนี่ยขอตอบว่าเขาจะกลับมาแก้ไขกลับมารักคุณกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาเป็นรักแท้กลับมาเป็นคนดีคนเดิมกลับมาสร้างความอบอุ่นสร้างครอบครัวกับคุณน่ะโดยที่จะไม่ทำร้ายคุณอีก นะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้สึก move on ไปเนี่ยหรือคนโสดหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยขอตอบว่าคนโสดก่อน คุณจะเจอความรักที่เป็นรักแท้คู่รักอาจจะมีการที่แบบว่าคบกันแบบเปิดเผยคบกันแบบเหมือนกับรู้จักครอบครัวกันหรือคุณอาจจะรู้จักกันครอบแบบครอบครัวกันและกันมาก่อนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะ แต่สิบถ้วยหมายความว่า The Lover ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้สามใบนี้สี่ใบนี้ขอตอบว่าคุณอาจจะเหมือนกับพบเจอความรักที่มั่นคงอยู่ยาวๆแล้วอะ หมายความว่าคุณกำลังจะพบเจอบุพเพสันนิวาสคู่รักที่เหมือนกับการเป็นสร้างครอบครัวการที่เหมือนกับเป็นคู่ชีวิตกันการที่จะแต่งงานมีลูกกันใครที่มีครอบครัวดีอยู่แล้วหรือรักกับแฟนดีอยู่แล้วมีโอกาสที่จะมีลูกมีโอกาสที่จะแต่งงานมีโอกาสที่มั่นหมายมีโอกาสที่กลับรับรักกันมากกว่าเดิมแต่เกิดใครโสดอยู่ก็มีโอกาสจะพบเจอคู่รักคู่แท้บุพเพสันนิวาสที่สามารถดูแลเราได้สามารถใช้ชีวิตร่วมกับเราได้เห็นคุณค่าในตัวเราไม่ทำร้ายเราเหมือนกับ ที่เราเคยเจ็บเคยเสียใจนั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่แนะนำชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนะครับขึ้นมาว่า Emperor ขอตอบว่าไพ่แนะนำหรือการทำนายดวงมีนาคมเนี่ยชาวราศีมีนจะพบเจอผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าคนที่เข้ามารักมาอุปถัมภ์มาดูแล เพราะฉะนั้นคนที่เขาทำร้ายคุณไปในวันนั้นเนี่ยเขาจะกลับมาไปปกป้องคุณน่ะเขาจะกลับมารักษาคุณเองเพราะหมายความว่าเขาอาจจะเหมือนกับอยู่คนเดียวอาจจะเหมือนกับเจอปัญหาอาจจะเหมือนกับไม่มีคุณแล้วเหมือนกับ Emperor เมื่อไม่มีคุณเนี่ยเขารู้เลยว่าตัวเขาเนี่ยเจ็บปวดแค่ไหน ตัวเขาเองเนี่ยเสียอะไรไปเสียบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่าไป ทั้งความรักที่มีคุณค่าคุณอาจจะเคยดูแลเขา support เขาใส่ใจเขายอมเขาทำแทบทุกอย่างแล้วอะ ซักผ้าให้เขาก็มี หุงกับข้าวให้เขากินก็มี พาเขาไปกินข้าวหรือให้เงินเขาก็มี หรือคอยดูแลเรื่องความรู้สึกเขาก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละ มันไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ มันอยู่ในหัวใจของเขาเรียบร้อยแล้ว เขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์บอกเลิกบอกลาคุณไปไม่ต้องการคุณ แต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเข้าใจคุณเป็น employer ครับ เขาจะกลับมาตอนที่เขารู้แล้วว่า ตัวเขาเองไม่มีคุณเนี่ย เขารู้สึกอยู่ไม่ได้นะ เขากำลังสูญเสียสิ่งที่เป็นของเขาไปนะ สูญเสียของที่มีค่าไปนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกเลยครับว่า ชาวราศีมีนคุณอาจจะคบคนราศีธาตุไฟธาตุน้ำนะครับ หรือธาตุไฟหรือธาตุลมหรือธาตุดินก็ได้ หรือใครก็แล้วแต่ แต่อาจจะเป็นต่างชาตินะครับ หรือคนอายุมากกว่าหรือคนอายุน้อยกว่าก็แล้วแต่ แต่เขาเป็นคนที่เหมือนกับ อาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์เป็นคนใจร้อน คิดมากขี้หึงนะครับ หรือใช้อารมณ์กับเราไปอะนะครับ แต่เห็นไหมครับ พอเขาทำไปแล้วเนี่ย เขากลับมารู้สึกผิด กลับมารู้สึกเสียดาย กลับมารู้สึกว่าเนี่ยตัวเขาเองขาดคุณไปเนี่ย มันขาดความรักขาดหัวใจ หัวใจเขาหายไปอะสิ่งดีๆความรักแท้คุณค่าของเขาเนี่ย มันหายไปตามด้วย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้สำหรับคนโสดขอตอบว่ามีคนเข้ามาอุปถัมภ์เมตตา เข้ามาดูแลเรา เข้ามารักเราปกป้องเรานะครับ มากกว่าคนที่เขาทำร้ายเรา นั่นเองสำหรับคนโสดนะ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Justice ครับ อันนี้ไพ่แนะนำชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมว่าอยากให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นใน The Justice เอาไว้ เชื่อมั่นในการที่วันนี้คุณอาจจะเจ็บ วันนี้คุณอาจจะฝันถึงแฟนเก่า วันนี้คุณอาจจะร้องไห้ วันนี้คุณอาจจะเสียใจผิดหวัง หรือรักเขาด้วยน้ำตา หรือยังคิดถึงเขาทั้งน้ำตาอยู่ ยังทำใจไม่ได้ ยัง move on ไปไหนไม่ได้ ยัง move on ไปวงกลม วันนี้คุณอาจจะเจ็บ แต่เห็นไหมครับ วันใดวันหนึ่งสิ่งที่คุณเจ็บเนี่ยแหละ เขาจะถือดาบ เขาจะกลายเป็นคนที่เจ็บ เหมือนกับที่เขาทำให้กับคุณนะ เพราะใน The Justice หมายความว่าเชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในสิ่งดี เชื่อมั่นในรักแท้ของกันและกัน และเชื่อมั่นในบุพเพสันนิวาสที่คุณจะปล่อยไปตามโชคชะตา ไปตามบุญวาสนาที่เรามีอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในเดือนมีนาคมครับ แต่เห็นไหมครับ รักแท้ยังไงก็กลับมา ถ้ามันคือรักแท้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าเจ็ดถ้วย บทสรุปความรักของชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมขึ้นว่าเจ็ดถ้วยครับ ขอตอบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายเลือก เราเป็นตัวจริงนะ เราต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายเลือก ไม่ใช่เป็นตัวเลือกที่เขาจะทำร้ายเราหรือทิ้งเราไปวันไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดถ้วยหมายความว่าคุณมีหนทางเรื่องความรักตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ย ขอตอบว่าคุณจะเจอคนเข้ามาให้เลือกมากมาย เจอทางเลือกความรักมากมายเลยว่าจะเลือกที่จะให้อภัย จะเลือกที่จะให้โอกาส จะเลือกที่จะกลับไปรักคนนั้น หรือเลือกที่จะเปิดโอกาสตัวเองเจอสิ่งดีๆ การสร้างครอบครัวที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหม นั่นเอง เพราะฉะนั้นมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมีนกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง King of Cup นะครับ หรือพระราชาถือถ้วย ขอตอบว่าเขาก็ยังเห็นคุณค่าคุณอยู่นะ เขายังคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณทำอยู่นะ ขอตอบแบบนี้เลยนะครับ เพราะ King of Cup ขึ้นมาใบแรกหมายความว่าเขารู้นะครับว่าคุณเนี่ยคือคนรักที่รักเขามากอ่ะ อาจจะสร้างครอบครัวหรือจะเหมือนกับเคยดูแลเคยช่วยเหลือเขานะครับ เขาเลยยังจำมันได้อยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ The Star เข้ามา เขาอาจจะมีการหลงผิดหรือทำร้ายจิตใจคุณไป หรือไปหลงผิดหลงผู้หญิงคนอื่น หลงผู้ชายคนอื่นนะครับ หรือไปหลงคนอื่นอยู่ เพราะฉะนั้น The Star หมายความว่าเขาจะทิ้งคุณไป เพราะคิดว่าคุณเนี่ยกลับมากี่ครั้งเนี่ยคุณก็ให้โอกาสเขา คุณให้เขาไปจนไม่เหลืออะไรแล้วอะ เพราะฉะนั้นไพ่ The Star หมายความว่าเขารู้นะครับว่าคุณเนี่ยดีกับเขามากแค่ไหน น่ามีคุณค่ากับเขามากแค่ไหน รักเขามากแค่ไหนอะ เพราะฉะนั้นเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณก็ต่อเมื่อเขาเจ็บปวดเสียใจเหมือนกับที่เขาทำไว้กับคุณ ไพ่ใบต่อมา King of Pentacles ขอตอบว่าไพ่ใบนี้บอกเลยว่าว่าเขาอาจจะกลับมาเป็นความรักกับคุณ กลับมาเป็นคนดีคนเดิม คนที่เขาหลงผิดทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์ เขาจะกลับมาเห็นว่าคุณคือมีคุณค่าของเขามากที่สุด คือกลับมาเห็นคุณค่าของคุณนั่นแหละ และกลับมารักด้วยความรักแท้ กลับมาเชื่อมั่นกลับมาดีกลับมามั่นคงกับเรา นะครับ เพราะรู้แล้วว่าจะเสียสิ่งดีๆไป นั่นเอง เพราะคุณอาจจะนิ่งกับเขาแล้ว เพราะคุณอาจจะเสียใจจนทนไม่ไหวแล้ว เพราะคุณอาจจะเคยตามเขาเคยดูแลเขา เคยทำทุกอย่างให้เขาแล้วอะ ไพ่ใบสุดท้ายครับ ขอโทษด้วย อันนี้บทสรุปความรักของชาวราศีมีนเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยขอโทษด้วย ถ้าเกิดเขาไปรอด เขาไม่กลับมานะ แต่ถ้าเกิดเขาไปไม่รอด เขาจะกลับมา เพราะฉะนั้น Chariot หมายความว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรที่ไม่คิดว่า เอาชนะเรา อาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์ อาจจะคิดว่าไปรอดก็ไป ดีกว่าเรา เจอคนที่ดีกว่าก็ไป แต่เกิดไปไม่รอดจะกลับมาคิดถึงเราว่าเราดีที่สุด ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นที่บอกไปถ้าเกิดเลิกรากันไปเกินแปดเดือน หรือเกินหกเดือนแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องรอแล้ว คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหม แต่เกิดใครยังไม่เกินเนี่ยจะส่งคลิปนี้ไปเตือนสติเขานะครับ หรืออาจจะส่งคลิปนี้ไปเตือนสติเขาเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้สำหรับคนที่เลิกรากันมานานแล้ว เพื่อให้เขารู้ว่าเนี่ยยังมีความรักให้กันอยู่หรือเปล่า ยังอยากจะกลับมาเห็นคุณค่ากันอยู่หรือเปล่า ยังคิดถึงสิ่งดีๆที่มีให้แก่กันอยู่หรือเปล่า นอกจากชื่อแล้วเนี่ยยังจำสิ่งอื่นได้ไหมนะครับ ยังจำความใส่ใจยังจำความรัก ยังจำมันได้อยู่หรือเปล่านะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมีนหลายๆท่านในเดือนมีนาคมว่า impossible thing ครับ หมายความว่าจงทำแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ซะ หมายความว่า refresh ตัวเองขึ้นมาใหม่ เป็นคนใหม่ เชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เชื่อมั่นในความรักอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะเคยผิดหวังเสียใจ และเขาอาจจะเคยทำให้คุณไม่อยากจะเชื่อใจเขาอีก หรือเสียใจ จนยากที่จะกลับไปเชื่อมัน หรือกลับไปทำแบบเดิมได้ หรือกลับไปรักกันได้อีก หรือไม่เชื่อว่าเขาจะกลับมาหาคุณหรอก แต่เห็นไหมครับ เชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จงเชื่อแล้วก็จงเชื่อมั่นในรักแท้ของคุณเถอะ จงเชื่อมั่นในตัวเองเถอะ และเป็นตัวเองเนี่ยแหละ อย่าให้ความรักที่มันผิดหวังมาทำร้ายคุณแล้วคุณไม่กล้าที่จะเชื่อใจ ไม่เชื่อในตัวเองอีก นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ